พบรักปากน้ำโพ
พบรักปากโพอ่าใช่
ปากน้ำโพ อ๋อ
เราอยากเป็นไอ้หนุ่มคนนั้นมากเลยนะ อยากเป็นไอ้หนุ่มคนนั้นนะไอ้หนุ่มชาวเรือเนี่ยมันล่องเรือเนี่ยใช่ไหมมีที่มาพี่ติ๋วเพลงนี้
ครับมีฮะครูชลธีไปจัดงานประกวดร้องเพลงที่ปากน้ำโพ
ครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็บอกตอนเย็นแกเดินขึ้นไปบนสะพานเดชาชาติวงศ์เนี่ยนะฮะ
อ่า
ขึ้นไปบนสะพานแล้วตอนนั้นตะวันมันคล้อยต่ำพอดี
อืม
และครูชลธีเนี่ยไปเห็นพวกเรือเล่ของชาวมอญเนี่ยนะฮะเขาลอยลอยเรือมาขายของ
อืม
และพวกนี้เป็นเรือเล่ที่ค่ำไหนนอนนั่น
อ
เขาก็จะขอืท่า
ม
ท่าชาวบ้านบ้างท่าวัดบ้างนอน
ครับ
เออ
เช้ามาก็จะออกเล่ขายของไปมันก็ลอยเล่มาแล้วหลังจากนั้นก็พรั่งพรวออกมาใ
เออ
ครับ
ช้เวลาแต่งเพลงไม่ถึงสามสิบนาทีฮะ
โอ้
เพลงพบรักปากน้ำโพที่เป็นตำนานเพลงรักเนี่ยนะ
ก็บังเอิญ
สามสิบนาทีได้เป็นเพลงดังพี่
เออ ใช่ ครับ พบรักปากน้ำโพอะ
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยาล่องเรือไปขายขา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซ ข้างปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านควัน ยืนคืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืนพอรุ่งเช้านอนตื่น ชลาขวัญยืนลงเรือต่อไป